เอาละค่ะ แต่นี้เจ๊ก็จะมาสอนเพิ่มในเรื่องของว่า ถ้าในประโยคอันนั้นเนี่ยเราเติม is am are ไปแล้ว แล้วเราจะปฏิเสธประโยคที่มันมี is am are อย่างไร กฎง่ายๆมีอยู่หนึ่งข้อเท่านั้น ให้จำในเมื่อเด็กๆทุกคนรู้แล้วว่า is ใช้กับ he she it ถ้าเราจะปฏิเสธเราก็แค่เอา not ลงไปตามหลัง is ก็กลายเป็น he is not, she is not, it is not ส่วนคำว่า am ใช้คู่กับ I ก็กลายไปเป็น I am not ส่วน are ใช้คู่กับ you, we, they ก็จะกลายไปเป็น we are not, you are not, they are not ไม่ได้ยากเลยสำหรับการปฏิเสธในประโยคที่ต้องการทำให้เป็นประโยคปฏิเสธเมื่อคำกริยาที่ใช้คือ is, am, are ค่ะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ แต่นี้เจ๊ก็จะมาสอนเพิ่มในเรื่องของว่า ถ้าในประโยคอันนั้นเนี่ยเราเติม is am are ไปแล้ว แล้วเราจะปฏิเสธประโยคที่มันมี is am are อย่างไร กฎง่ายๆมีอยู่หนึ่งข้อเท่านั้น ให้จำในเมื่อเด็กๆทุกคนรู้แล้วว่า is ใช้กับ he she it ถ้าเราจะปฏิเสธเราก็แค่เอา not ลงไปตามหลัง is ก็กลายเป็น he is not, she is not, it is not ส่วนคำว่า am ใช้คู่กับ I ก็กลายไปเป็น I am not ส่วน are ใช้คู่กับ you, we, they ก็จะกลายไปเป็น we are not, you are not, they are not ไม่ได้ยากเลยสำหรับการปฏิเสธในประโยคที่ต้องการทำให้เป็นประโยคปฏิเสธเมื่อคำกริยาที่ใช้คือ is, am, are ค่ะ